เวอร์ อย่าบอกนะว่าไปซื้อคันนั้นมา อะไรอ่ะ
รถใครเขาน่ะ
รถใคร อย่าบอกว่าไปซื้อมา
เขาไปขับมา ไม่มันจอดขวางทางเขาขับมา
ไม่ไม่เขาเห็นว่าเราไปเก็บ
ไม่ใช่ มั่วดี
เขาเห็นเธอไปเก็บ
เนี่ยเขากด L แล้วเนี่ยปลดล็อกไม่ได้
เขาเห็นเธอไปเก็บจนเธอไปเบิก
ดูดิ
เขาเห็น
<laughs>
เขาเขานั่งอยู่ตรงนู้นเขาเห็น
ไป
เวอร์นี่ออกไปทำธุระ
ขึ้นมา <laughs> ไม่เห็นดีเลยคันนะ
จริงอ่ะ มีคนบอกว่ามันมันจูนแล้วมันจะวิ่งได้เยอะได้เร็วเลยไม่รู้อ่ะ จูนแล้ววิ่งได้สองสามร้อยนุ่น
อันนั้นก็จูนวิ่งสองสามร้อยก็คือขับได้ เลี้ยวไม่ได้อะไรไม่ได้
อุ้ยนี่ก็สองร้อยแล้วนะ
เอาสามสองขึ้น
ไหนกด H กด H เปิดประทุนดิ
สามสองนี่นะ มันไม่เห็นเปิดเลยมันมันคือการเปิดไฟอะ
อ่า มันเปิดประทุนได้หรือว่ามันต้องไปไอ้นี่อะ หรือว่ามันต้องไปแต่งให้มันเปิดประทุนเหรอ กด H ค้างไว้อะได้ได้เหรอ
เนี่ยกดค้างแล้วเฮ้ยได้แล้ว
ใช่ มันต้องค้างไว้
<laughs>
เย้เปิดประทุนแล้วน่ารัก แล้วแต่งสีม่วงซะด้วยนะ โอ้โห แรงมาก ไปรอแต่งรถเขาก็ว่า
จูนไม่ค่อยดี
เขาก็ว่าไปรอแต่งรถอะไรวะเนี่ย
อุตส่าห์บอกว่าผู้หญิงขับนะ
หนู แล้วเขาว่าไง
บอกได้เลยอ๋อผู้หญิงขับเหรอ
ผู้หญิงขับล้อด้วย
เหี้ย ก็ดีกว่าขับรถไม่มีจูนไปตู้แล้วก็ได้อยู่
จริงจริงมันก็เร็วอยู่นะเมื่อกี้เห็นตั้งสองร้อยอ่ะ รู้สึกว่ามันเหมือนมันก็จะหนักกว่าคันที่เขาขับอยู่อันนั้นมันเบาเปล่า
แต่ว่ามันจะปัดปัดตูด
โอ้โห
แต่ก็ไม่ปัดมากเท่าไหร่
มันไม่เร็วมากมัน
เข้าโค้งได้อยู่แต่ว่าต้องต้องปล่อย W หน่อยเวลาขับ เลี้ยวเวลาอะไร ถ้ากด W เลยมันน่าจะ ปัด เอ้ยไม่ใช่ถ้ากด W ไปด้วยแล้วก็กดเลี้ยวไปด้วย
อืม
เฮ้ยก็ไม่ปัดเว้ย
เอา
หนักอยู่
บอกเขาว่าไงอันนี้คือจูนแล้วเหรอ
จูนแล้ว
บอกเขาว่าไงอ่ะจูนแบบหรือแบบแล้วแต่เขา
บอกเขาว่าจูนสมดุล ให้มันเลี้ยวได้ให้มัน ให้มันขับได้ไม่ใช่แบบ แรงอย่างเดียวแล้วแบบ เลี้ยวไม่ได้เบรกไม่ได้ไม่งั้นเธอขับไม่ได้
จริง ถ้ามันเร็วอย่างเดียวก็คือพุ่งแล้วก็พังอ่ะ
ใช่เขาไม่เอาต้นให้เธอเลย เขาบอกว่าไม่ต้องเอาต้น ไปเน้นปลายนู่น เพราะว่าต้นเธอพุ่งชนหมดแน่
โอ้โห
เป็นรถเจนไง
เสียงแต่เออ ว่าจัดเขาก็คิดว่าทำธุระอะไรบอกไม่ได้บอกไม่ได้ น่ารักอ่ะ
อุตส่าห์แอบต่อคิวเข้ามาแม่งโดนตมแล้วกระชากอีกเกณฑ์เลย เน็ตทู
อยู่ดีๆก็คือหลุดไปอย่างนี้เลยเหรอ
อืม เนี่ยมันจะแบบไอ้นี่แบบเนี้ย
เขาชอบคันนี้อย่างหนึ่งตรงที่มันมีกาแฟอยู่เห็นปะ
ปัดแบบเนี้ย
มีกาแฟอยู่สองแก้วเออ
อืม
แบบโคตรชิลเลยอ่ะ
มันขับเคลื่อนล้อไหนวะเนี่ย ล้อหน้า
เออแล้วหน้ามันหมุนเร็วกว่า
ขับยาก เหมือนคันเล็กเราเลยไอ้ขับอ่ะ
เออฮะ
ขับเคลื่อนล้อหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเบรกต้องทำดีๆไม่งั้นมันจะ ปึ๊บแบบนี้
อ๋อหมุนติ้วเวอร์
ถ้ากดเบรกไปเลยอ่ะ ใช่ ต้องชะลอชะลอ ทำอะไรกันเอ่ย เออเขาลงทำไมวะ กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าสองห้าสอง
ไป
เฉยเลยอยู่ดีๆก็ได้รถ ขอบคุณมากครับแหมอุตส่าห์ไปซื้อรถมาให้เฉย
แรกว่าจะกดซื้อ จี ที บี แล้ว
โอ้โห ไม่มีขายเนาะไม่งั้นซื้อไปแล้ว ใช่ไหม
ซื้อแท็กเรือ ซื้อแท็กให้คันหนึ่งเอาวะ แต่ว่ายังติดหนี้อยู่เลย นี่ไงเจอแท็กอะ
แหมมีการขับมาเห็นมันจอด สีม่วงเลี้ยวมานี่เขาแบบเฮ้ยเลยอะเมื่อกี้
ก็ไม่เห็นเจอนะ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเธอมาต้องไปพาว
เออว่ะ
หมดไปกี่บาทอะ
อืมไม่รู้ น่าจะประมาณ สามหมื่นได้
ฮะทำไมมันหมดเยอะจังรถคันละสามสี่พันเองไม่ใช่หรอ
เอ้ยไม่ถึงก็ประมาณสองหมื่นรวมจูน รวมค่าเหล็กรวมอะไรแล้ว หมื่นนิดๆแหละ
นี่คือขับรถไปเอาเหล็กด้วยใช่ไหมเนี่ย
ได้
โอ้โห
แล้วเขาให้ตังค์ไม่ทันเลย
ให้ค่าพาวด้วย
<laughs>
<laughs> เป็นไงล่ะ
โคตรเฟี้ยว
เออรถไม่มีต้นจริง ไอไอคันที่เขาขับอะ บี ซี โอ คันนั้นมันต้น ต้นมันไวกว่านี้อ้า
แรงนะถ้ามันจูนมาแล้วอะ มันจะแตกต่างกับรถที่ไม่ได้จูนอยู่ พอสมควร
ต้องขับ ต้องหัดขับประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยมันเลี้ยวยากนิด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 อะ
เพราะว่ามันเลี้ยวล้อหน้าไง
เดี๋ยวลองขับก่อนนะ
ใช้ล้อหน้า มันแรงอ่ะคือเขาว่ามันแรงสำหรับเธออ่ะ
มันต้องไอเนี่ยมันเอาไว้สำหรับพาขับไกลๆจริงอันเนี้ย ถ้าขับแบบเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกอะไรเงี้ยเอาไม่อยู่
แต่ว่ามันมีเบรกนะเบรกมันดีอยู่นะ
เออเออมันเบรกง่ายอยู่มันหยุดเบรกแล้วหยุดเลย เฮ้ยแต่เขาขับบ่อยๆเขาก็เก่ง แรงจริงมันเอาเอาไว้ขับ
ขับไปตู้ดิไป เออ
เฮ้ยมันก็ไม่ค่อยพังเท่าไหร่นะ
ก็แต่งเกาะมาแล้ว เห็นว่าว่ามันมีความพุ่งอะแบบ
โอ้เพราะมันไอ้นี่มันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะเออมันมันมันแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
มันมันไม่แรงแต่มันพุ่งอะเออเข้าใจปะ ระวังห้าร้อยโลข้างหลังอะ ระวังซ้ายซ้ายซ้ายโอเค แบบแบบเมื่อกี้ต้องกด control
ทำอะไรที่ตู้เปล่า
ใช่ จะเช็คของ
มันดีกว่า บี ซี โอ อย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ค่อยแบบ มันมันมันหนักกว่าอันนั้นมันเบาอ่ะถึงตรงเนี้ยมันชอบแบบกระโดดไปไหนมาไหนเยอะกว่าเนี้ย
เวลาขึ้นเหินเธอต้องปล่อยปล่อยคันเร่ง ขึ้นแบบเนินนิดเดียวอะเนินในเมืองเนินอะไรเธอต้องปล่อยคันเร่งไม่งั้นรถมันจะเหินลอยอะ เธอต้องแตะเบรกก่อนขึ้นเหินขับขับพยายามขับให้ชินแบบ
ก็คือไปแบบดับเบิลยูอย่างเงี้ยเหรอ
ก่อนจะขึ้นเหินเจอเหินไหนอะ ไม่คือเรากด W อยู่ปกติอยู่แล้วเวลาเราขึ้นเวลาเขาจะขึ้นเหินแบบ เหมือนแค่ไม่ไม่เชิงลูกระนาดด้วยซ้ำเป็นแบบเป็นแบบเหินเนินขึ้นไปอะเขาเขาปล่อย W เลย
อ่าอ่าเป็นเหมือน อ่าอ่า อ้าวเหรอเขากด W ตลอดเลย
ปล่อย W กด กด S ก่อนขึ้นอะอย่ากด W แบบเร่งยิ่งเร่งขึ้นไปอีกอะก็ถ้ายิ่งเร่งขึ้นไปอีกมันก็รถมันก็จะลอย
ต้องเบรกด้วยเหรอ อ๋อ
ก็เราเหมือนเราเร่งรถเหมือนชีวิตจริงอะเหมือนเราเร่งรถขึ้นเนิน มันก็พอมันพ้นเนินมันก็เหินขึ้นไปดิ อย่าให้มันเหินเราต้องเหยียบเบรกก่อน ก่อนขึ้นเนิน มองต้นไม้ อุ้ย
ตอนนี้จะชนมอเตอร์ไซค์
เอ้ชูมือรถเปิดประทุน
<laughs> เอ้ยสักพักโดนตีนเด้อ เอ้ยขับมันอยู่นะ
มีเงินเป็นล้านขับรถคันละสามพัน อะไรวะฮะคุณเจน
ชอบ <laughs> ไม่รู้ขับจากคันละสามพันตลอดอ่ะ
ปะ
ไปนอนได้แล้ว
โอเคครับบ๊ายบาย
บายบายค่ะฝันดีครับ อีกรอบนึง
สวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย